สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็มีแขกรับเชิญนะคะ ก็จะเป็นน้องนะคะ ชื่อว่าน้องแจนนะคะ เป็นน้องไม่แทนค่ะ ก็แวะมานอนค้างที่บ้านอะไรอย่างนี้นะคะ ก็วันนี้เราจะมารับคำท้า 5 อันดับสกุชี่ที่ชอบก็จะมาอัปเดตกันนะคะ โอเคค่ะ ก็จะเป็นของเราแล้วก็ของน้องค่ะ อันดับที่ 5 ของน้องแจนเป็นอะไรคะ รีวิวเลยค่ะ
ไอติมค่ะ
เป็นไอศครีมโคนนะคะ ชอบเพราะอะไร เพราะว่ามันน่ากินอะไรอย่างนี้ใช่ไหม คือน้องเราบีบสกุชี่ไม่ค่อยเป็นนะคะ
ค่ะ
ก็มีเป็นแท็กด้วยนะคะ ถือเลย ทำท่ากินด้วย <laughs> โอเคค่ะ อันดับที่ 5 ของเรานะคะ ก็จะเป็นขาไก่อีลิทนะคะ ที่ชอบเพราะว่ามันนุ่ม slow โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูอันดับที่ 4 กันเลยนะคะ อันดับที่ 4 ของน้องเราเป็นอะไร ลองหาดู ก็ต้องใช้เวลาในการหาสักครู่หนึ่งนะคะ ก็อันดับที่ 4 ของน้องเรานะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ เป็นอะไรคะ แมวน้ำของภูนิมารุนะคะ เปิดเลย บีบให้กล้องดู ตรงนี้จะมีแม่เหล็กนะคะ ตรงนี้มันเป็นเหล็กมันก็เลยติด บีบให้กล้องดูเลยค่ะ สโลว์มากๆเลยค่ะ ดมซิไม่กลิ่นอะไร กลิ่นเหมือนอะไร
กลิ่นหอมนะคะ
กลิ่นหอมสตรอเบอรี่นะคะ นี่บีบด้านนี้สิ นี่นะคะ นุ่ม slow มากๆ น่ารักมากๆ โอเคค่ะ ของเรานะคะ อันดับที่ 4 นะคะ ก็จะเป็นอะไรดีอะเลือกไม่ถูก เป็นปังแผ่นปอมปอมโปรินนะคะ มันแข็งแข็งก็เป็นแท็กนะคะ ซาริโอนะคะ ลายเส้นปี 2015 นะคะ โอเคค่ะ อันดับที่ 3 นะคะ ขอเวลาน้องเราเลือกก่อน งั้นอันดับที่ 3 ของเรานะคะ จะเป็นตัวนี้ เป็นบันเดโซหน้าแลบลิ้นนะคะ มันน่ารักดีอะอันดับที่ 3 ของน้องเราเป็นอะไรคะ เป็นมากะลองนะคะ คือ <laughs> เนื่องจากมาเดี๋ยวแกะให้ เนื่องจากสกุชี่นะคะ มันขาดแล้ว ซึ่งเราไม่ได้ติดกาวนะคะ สโลนะคะ บีบโชว์กล่องเลย โอเคค่ะ อันดับที่เท่าไหร่แล้ว
สอง
อันดับที่ 2 นะคะ ของเราก็จะเป็น นี่เลยค่ะ เป็นกูเดฮามะนะคะ คือจริงๆอยากทำ10 อันดับนะ แต่อะไรเงี้ย นี่นะ น่ารักมากอะตัวนี้นะคะ มีสติกเกอร์ อันนี้คือแพ็กเกจพี่ที่ร้านเขาใส่มาให้เลยนะคะ ที่เขาบอกว่ามันไม่มีแพ็กเกจนะ ก็มีเป็นลายเส้นนะคะ อันดับที่ 2 ของน้องเราเป็นอะไรคะ เป็นบันไดโซหน้ากระต่ายนะคะ
สโลว์มากเลยนะคะ
กลิ่นเป็นยังไง กลิ่นเหมือนกับอะไรคะ ลองดม ลองดม เหมือนไหมคะ
กลิ่นนุ่ม
กลิ่นนุ่ม <laughs> กลิ่นเหมือนขนมปังนะคะ อันดับที่ 1 แล้ว ท็อปที่ชอบมากที่สุดเลย โอเค เดี๋ยวขอเลือกก่อนนะ ของเราขอเลือกเป็น เค้กคาเฟ่ดีเอ็นนะคะ เพราะมัน slow มาก แล้วก็น่ารักด้วย คือจริงๆอ่ะ ชอบอย่างอื่นมากกว่านะคะ แต่ว่าสกุชี่มันไปอยู่ห้องแม่ ซึ่ง หยิบเจอไหนก็ชอบหมด
อันนี้ค่ะ
<gasps> โอ้ ก็ ของเรานะคะ เดี๋ยวดูของเราก่อน โอเค ก็จะเป็น สตรอเบอรี่อีริตนะคะ slow มาก กลิ่นหอมสตรอเบอรี่ด้วยนะได้กลิ่น โอเคค่ะก็
อยู่ทางนู้น
จบไปแล้วนะคะสำหรับ
5คลิปนะคะ
ไม่ 5 อันดับสกูชี่ที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ที่ด้วยนะคะ